แฟนๆอวยยศหุ่นลิซ่า BLACKPINK หลังใส่กางเกงแซ่บ เรียกได้ว่าทำเวทีลุกเป็นไฟได้ทุกครั้งเลยล่ะค่ะสำหรับนักร้องไอดอลสาวคนดังอย่างลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK เพราะไม่ว่าจะขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตที่ไหน ก็ใส่เต็มแบบไม่มียั้ง ทั้งร้องและเต้นจนเวทีลุกเป็นไฟ และนอกจากจะโชว์ความสามารถแบบไม่ยั้งแล้ว แฟชั่นการแต่งตัวก็สามารถเรียกเสียงฮือฮาได้ตลอดด้วย ล่าสุดหลังจากที่ขึ้นคอนเสิร์ตที่งาน BST Hyde Park ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ก็เรียกเสียงกรี๊ดอีกครั้ง หลังลิซ่ามาในชุดปราบเซียนที่แบบน้อยคนจะใส่แล้วรอด เพราะเป็นกางเกงรัดรูปสีดำดีไซน์เก๋ท่ามกลางแฟนๆที่อวยยศเลยว่า หุ่นไม่ดีจริงใส่ไม่ได้นะเนี่ย เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า กางเกงลิซ่าเยี่ยวแตกมาก แต่ดูไปดูมาแอบหิวอยู่นะ เหมือนปลาหมึกนึ่งมะนาวเลย แค่ฉากเปิดลิซ่าก็ฟาดมาขนาดนี้ คิดดูว่าทั้งคอนจะขนาดไหน ใส่เต็มใส่ไม่ยั้งทุกเพลงทุกบีทมันมาก แล้วกางเกงนี่ไม่สวยจริงใส่ไม่ได้นะ โอ้ยเกินต้าน งานนี้ทำเอาแฟนๆอวยยศให้รัวๆเลยว่า เป็นกางเกงที่แซ่บที่สุดเลย และถ้าไม่สวยจริงก็ใส่ไม่ได้แน่นอน แม้ระดับลิซ่าชุดแบบไหนหรือปราบเซียนแค่ไหน ก็รอดหมดเลยล่ะค่ะ